อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์กันด้วยนะคะ ห่างหายกันไปนานสำหรับโอปป้าอันยอง รีวิวซีรีส์เกาหลีตามโอปป้าในดวงใจนะคะ ครั้งนี้เป็น อี พี ที่สามแล้ว ถ้าตอนนี้จะพูดถึงใครไปไม่ได้เลย นอกจากโอปป้าคิมซอนโฮ ที่กำลังดังจากเรื่อง Start Up ที่ฉายทาง Netflix โอปป้าเป็นพระรองแต่ด้านกระแสดีกว่าพระเอกอีก เรื่องนี้ Kookie Warin ก็ยังไม่ได้ดูค่ะ แต่ต้องตามเก็บแน่นอนเพราะกระแสเขาแรงจริงๆ เรื่องแรกที่จะแนะนำกันคือเรื่อง Good Manager ตอนนั้นโอปป้ายังเป็นนักแสดงสมทบชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองอยู่เลย เรื่องนี้เราเคยรีวิวไว้แล้วใน อี พี ที่แล้วของนำกุงมินนะ ซอนโฮเล่นเป็นหนึ่งในแก๊งนักบัญชีฝั่งพระเอกเป็นเด็กเนิร์ดๆและเข้าข้างพระเอกตลอดเวลา ไปหาดูได้ที่ Netflix นะคะ ต่อมาก็เรื่อง Two Cops ที่อยากจะแนะนำกัน เรื่องนี้ซอนโฮเล่นเป็นพระรองประกบโจจองซอก บทเด่นเด้งอยู่นะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำรวจก็คือพระเอกเคยมีคู่หูเป็นตำรวจด้วยกัน และถูกฆ่าตาย พระเอกเลยอยากจะหาความจริงว่าใครฆ่าเพื่อนและฆ่าทำไม ส่วนซอนโฮของเรารับบทเป็นหนุ่มจอมกระล่อน ขี้โกง โดนจับเพราะเรื่องฉ้อโกงนั่นแหละ แต่ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้พระเอกกับพระรองต้องมาร่วมมือกัน ซอนโฮเล่นได้น่าหมั่นเคี้ยวจริงๆเลยค่ะ ติดตามชมได้ที่ Netflix เหมือนกันค่ะ เรื่องที่โอปป้าซอนโฮได้เล่นเป็นพระเอกเรื่องนี้ไม่ดูไม่ได้ ก็คือเรื่อง Catch the Ghost ซอนโฮรับบทเป็นตำรวจรถไฟใต้ดินที่กำลังหาคู่หู เป็นคนที่อยู่ในกรอบไม่คิดจะเสี่ยงไม่คิดจะลุย เพราะพระเอกมีเหตุผลส่วนตัว ซึ่งประจวบเหมาะกับที่นางเอกขอย้ายจากตำรวจจราจร มาเป็นตำรวจรถไฟใต้ดิน เพราะต้องการมาสืบหาน้องสาวที่หายไป นางเอกเป็นคนมุทะลุ ลุยสะบัด ซึ่งต่างกับพระเอกโดยสิ้นเชิง เมื่อทั้งสองต้องมาทำงานร่วมกัน สืบคดีในรถไฟใต้ดิน มันก็จะวุ่นๆหน่อย แต่ก็ดีที่พระเอกจะได้หลุดออกมานอกกรอบสักที เรื่องนี้ซอนโฮต้องมีบทแอคชั่นด้วย เป็นอีกเรื่องที่พลาดไม่ได้นะคะ ติดตามได้ที่วิวค่ะ ยังมีซีรีส์อีกหลายเรื่องที่ซอนโฮเล่นไว้ ต้องไปตามเก็บ ทั้ง Welcome to Waikiki สอง ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้เบาสมอง เรื่อง hundred Days My Prince ซีรีส์พีเรียด จะได้เห็นซอนโฮแต่งตัวย้อนยุคด้วยนะคะ ตามดูได้ที่วิวและ Netflix ได้ทั้งสองเรื่องเลยค่ะ ส่วนเรื่อง You Drive Me Crazy เคยอยู่ในวิวแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ก็ต้องเสิร์ชหาดูนะคะ เรื่องนี้มีแค่สี่ตอนสั้นๆค่ะ ได้ข่าวมาว่าโรแมนติกทีเดียวเลยแหละ นอกจากซีรีส์แล้ว ซอนโฮก็เป็นหนึ่งในพิธีกรรายการ Two Days One Night ซีซั่นสี่ รายการวาไรตี้สนับสนุนการท่องเที่ยวและสินค้าโอท็อปของแต่ละเมือง ดูแล้วก็มีความสงสารโอปป้า พูดไม่ค่อยทันพิธีกรแต่ละคนเลย แต่มีภารกิจอะไร ซอนโฮทำหมด ลองทุกอย่าง รายการนี้จะได้เห็นตัวตนจริงๆของโอปป้านะคะ น่ารักนะจะว่าไป ติดตามชมได้ที่วิวนะคะ จริงๆแล้วยังมีผลงานอื่นๆของโอปป้า อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ Kookie Warin ว่าน่าสนใจนะคะ เปิดวาร์ป ไอ จี โอปป้าไว้แล้วด้วย ตอนนี้ขอตัวไปดูสตาร์ทอัพก่อนนะ ทีมฮันจีพยองค่ะ บ๊ายบาย